สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Accused เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายโดยฝีมือของคนในโลกโซเชียลพร้อมกับภัยคุกคามที่บุกรุกถึงหน้าบ้านของเขาเขาต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดพร้อมกับการล่าแม่มดเสมือนจริงและก็ข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดแฮร์รี่บาฟซากำลังตัดสินใจเดินทางไปหาพ่อกับแม่ของเขาก่อนจะไปหาเขาก็ได้คุยกับโคลอี้แฟนสาวและก็ร่ำลากันไปที่เรียบร้อยจากนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เดินทางขึ้นรถไฟระหว่างทางไปที่สถานีรถไฟสายตาของเขาเนี่ยก็เลยไปเห็นใครบางคนที่เดินสวนมาซึ่งก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตัวเขาอย่างมากแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สงสัยอะไรเพราะคิดว่าคนเราเนี่ยก็สามารถมีรูปร่างและก็หน้าตาที่คล้ายกันได้อยู่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปนั่งบนรถไฟเพื่อเดินทางต่อพอเดินทางได้ไม่กี่นาทีก็ได้มีข่าวออกมาว่ามีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นที่ลอนดอนเป็นที่ที่เขาเนี่ยเพิ่งไปมาซึ่งข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทุกคนที่อยู่บนรถไฟน่ะต่างก็ได้รับข่าวนี้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส มือถือซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีอาการกังวลพร้อมกับโทรไปหาครอบครัวตัวเองเพราะเป็นห่วงว่าหลายคนน่ะอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือว่าตายจากเหตุการณ์ระเบิดได้แฟนสาวแล้วก็ครอบครัวของแฮร์รี่ก็เป็นห่วงเขามากแต่ยังดีที่ว่าแฮร์รี่น่ะไม่ได้เป็นอะไรมากต่อมาแฮร์รี่เนี่ยก็เดินทางมาถึงบ้านพ่อกับแม่ซึ่งราเมสผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยก็มายืนรอรับลูกชายด้วยความเป็นห่วงส่วนอิชาผู้ที่เป็นแม่เนี่ยก็ทำงานในบ้านรอต้อนรับลูกชายเหมือนกันราเมสรู้สึกดีใจมากที่แฮร์รี่น่ะรอดจากเหตุการณ์ระเบิดมาได้แฮร์รี่บอกว่าเขาเกือบจะไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเขาน่ะแวะทำธุระที่ไหนสักที่แล้วก็เขาอาจจะอยู่ในที่เกิดเหตุก็ได้เขากลับมาหาพ่อกับแม่ครอบครัวเขามีความสุขอย่างมากและนี่ก็ถือเป็นเวลาพักผ่อนที่ดีของแฮร์รี่แล้วจนกระทั่งวันต่อมาทั้งสามคนน่ะก็กินข้าวที่บ้านระหว่างกินข้าวก็มีข่าวออกมาจากทีวีเรื่องของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นและทางการกำลังตามหาตัวมือวางระเบิดอยู่พวกเขาเชื่อว่าต้องมีตัวการวางระเบิดอย่างแน่นอนระหว่างที่กำลังกินข้าวอยู่พ่อกับแม่เนี่ยก็แซวลูกชายตลอดเรื่องที่ลูกชายน่ะกำลังคบสาวที่มีชื่อว่าโคลอี้อยู่ดูเหมือนกับว่าราเมสกับอิชาน่ะจะดูเปิดกว้างกับเรื่องลูกมีแฟนอย่างมากจนกระทั่งพ่อกับแม่น่ะเดินทางไปเที่ยวกันจะเหลือก็แต่แฮร์รี่และก็ฟลินสุนัขตัวสีขาวสุดรักที่พ่อของแฮร์รี่น่ะเลี้ยงไว้ต่อมาแฮร์รี่น่ะก็รู้สึกเหงาที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวและก็ต้องรอให้โคลอี้น่ะมาถึงบ้านในวันพรุ่งนี้และไม่นานโคลอี้ก็โทรเข้ามาแต่สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีทั้งคู่ก็เลยคุยกันแบบติดขัดต่อมาสักพักโคลอี้น่ะก็บอกให้เขาเปิดข่าวในทีวีดูเพราะว่าตอนนี้ตำรวจน่ะได้สืบหาตัววางระเบิดได้แล้วผ่านจากภาพกล้องวงจรปิดและที่พีคก็คือภาพชายคนนั้นมีลักษณะคล้ายกับเขาทุกอย่างทั้งการแต่งตัวหนวดทรงผมโคลอี้น่ะก็เลยถามกับแฮร์รี่ว่าเขาน่ะเป็นคนทำหรือเปล่าแต่แฮร์รี่เนี่ยก็บอกว่าไม่เพราะว่าเขาน่ะขึ้นรถตรงมาหาพ่อกับแม่เลยตอนนี้เขารู้สึกว่ามันน่ะไม่ขำแล้วเพราะว่าหลายคนคิดว่าเขาเป็นคนทำและเรื่องนี้ก็มีคนตายมากมายกับเหตุการณ์ระเบิดและจากนั้นข่าวระเบิดในลอนดอนน่ะก็แพร่กระจายตอนนี้ผู้คนในโลกโซเชียลเนี่ยเริ่มปั่นทวิตเรื่องของการวางระเบิดและก็สืบกันเองจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจน่ะเผยแพร่ ทุกคนนะให้ความสนใจและก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย จนกระทั่งมีอยู่หนึ่ง account ที่คอมเมนต์ว่าคนในภาพน่ะมีลักษณะเดียวกับแฮร์รี่เลย และก็คิดว่าหมอนี่น่ะเป็นผู้ก่อการร้ายอย่างแน่นอน ส่วนทางฝั่งของแฮร์รี่กำลังนอนดูหนังไปเรื่อยๆ แต่พอกดมาดูในโซเชียลก็พบว่ารูปของเขาถูกโพสต์ลงในโซเชียลเรียบร้อยแล้ว ว่าคือผู้ต้องสงสัยในการก่อการร้าย ทั้งก็ยังถูกจับตามอง ถูกด่า บางคนก็ขู่ตามล่าเขา แฮร์รี่เนี่ยก็เลยถึงกับอึ้งไปเลย เพราะไม่คิดว่าเรื่องมันจะกลายเป็นแบบนี้ ต่อมาเขานะก็รู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาก็เลยรีบโทรหาตำรวจ และก็ตัดสินใจบอกว่าเขาคือแฮร์รี่บับซา คนที่กำลังถูกพูดถึงในเน็ต เขาบอกกับตำรวจว่าเขาน่ะไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย ตอนนี้ทุกคนในโซเชียลนะเข้าใจผิด และเขาก็กลัวมาก เพราะว่าตอนนี้ทุกคนน่ะกำลังจะขู่และก็ตามมาฆ่าเขา ตำรวจก็เลยขอที่อยู่ของเขาไป และก็บอกว่าให้อยู่เฉยๆไปก่อน พวกเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง แต่ถึงอย่างนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็ยังรู้สึกกังวลอยู่ดี เขาเริ่มโทรหาครอบครัว พ่อแม่เพื่อนๆ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อใครได้เลย เหมือนกับทุกการติดต่อของเขาถูกใครบางคนน่ะตัดขาด แม้กระทั่งโคลอี้แฟนสาว ที่เขานั้นโทรไปหา และก็นัดว่าจะมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าโคลอี้เนี่ยก็บอกว่ารูปที่เธอน่ะถ่ายกับเขาก็ถูกแชร์ไปทั่วเหมือนกัน โคลอี้เนี่ยไม่อยากเดือดร้อนก็เลยยกเลิกนัดกับแฮร์รี่ เธอน่ะเริ่มไม่แน่ใจว่าแฮร์รี่น่ะเป็นคนทำจริงหรือเปล่า แฮร์รี่ก็หัวเสียและก็มืดแปดด้านเหมือนกัน แม้กระทั่งแฟนของเขาน่ะก็ยังไม่เชื่อเลยจนกระทั่งเขาน่ะปล่อยฟลินไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกบ้าน แต่เขาก็สังเกตว่าฟลินน่ะเห่าไม่หยุด เขาน่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าใครน่ะจะมาตามเขาที่บ้านหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลทุกคนน่ะเชื่อไปแล้วว่าเขาเป็นคนทำ หลายๆคนน่ะก็พูดว่าจะออกมาตามล่าเขาและก็ฆ่าทิ้ง บางคนในโลกโซเชียลบอกว่ารู้ที่อยู่ของเขาและกำลังตามล่าตัวเขาอยู่ กลายเป็นว่าชื่อของแฮร์รี่บับซาตอนนี้ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นผู้ก่อการร้ายเรียบร้อย โดยที่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย แฮร์รี่นอนอยู่ในบ้านแต่ก็นอนไม่หลับ ก็เลยลุกขึ้นมาดื่มตอนตีสองแล้วก็ดูข่าว มันแย่มากเพราะว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็ได้ยืนยันว่าผู้ก่อการร้ายนั้นเป็นแฮร์รี่ไปแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้มีการสอบสวนอะไรเลย แฮร์รี่เนี่ยกลุ้มใจมากจนร้องไห้ เสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ดังขึ้นเรื่อยๆกลางดึก มีคนโทรเข้ามาขู่ฆ่าและก็ตามล่าตัวเขากลางดึก เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากจะคอยระวังภัย เขาก็เลยตัดสินใจเปิดโหมดห้ามรบกวน เพื่อตัดการติดต่อจากโลกภายนอก กลางดึกคืนนั้นเขาอยู่บ้านด้วยความหวาดกลัว และก็คอยสอดส่องตลอดว่าใครมาที่หน้าบ้านของเขาหรือเปล่า จะมีก็แต่รถของแม่ที่อยู่ๆสัญญาณการขโมยเนี่ยก็ดังขึ้น แฮร์รี่เนี่ยก็เลยไปดู ส่วนคนในโซเชียลก็บุกไปที่อพาร์ตเมนต์ของแฮร์รี่เรียบร้อย แฮร์รี่เห็นแบบนั้นก็เลยโทรหาตำรวจอีกครั้งหนึ่ง แต่ตำรวจเนี่ยก็บอกว่าทนรอหน่อย พวกเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านจนกระทั่งอยู่ๆฟลินน่ะก็เห่าขึ้นมา แฮร์รี่เนี่ยก็สังเกตเห็นว่าที่ฟลินเห่าเพราะประตูบางบานน่ะปิดไม่สนิท เขาก็เลยจัดการล็อกมัน และก็เดินมาดูที่หน้าจอของกล้องวงจรปิด และเขาก็เห็นเหมือนกับใครบางคนเนี่ยพยายามจะบุกเข้ามาพร้อมกับส่องไฟฉาย ส่วนเจ้าฟลินที่เห็นคนน่ะมันก็เลยเห่า และก็วิ่งไปอีกทางหนึ่งของบ้าน แฮร์รี่ก็เลยค่อยๆตามฟลินไป แต่ว่าก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะเสียงเห่าของมันเนี่ยเงียบลง และเขาก็เห็นมันนอนนิ่งอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน นั่นเท่ากับว่ามีคนน่ะบุกเข้ามาที่บ้านของเขาเรียบร้อยแล้ว และเขากำลังตกอยู่ในอันตรายจากนั้นเขาก็เลยค่อยๆย่องเข้าไปในบ้านให้เงียบที่สุด และก็มีเสียงคนพยายามจะงัดประตูบ้านเข้ามาในความมืด แฮร์รี่หลบแล้วก็ค่อยๆย่องหนีอยู่ในบ้าน ตอนนี้มีใครก็ไม่รู้เข้ามาที่บ้านของเขา มันใช้ผ้าปิดหน้าปิดตา ลักษณะคล้ายกับชายสองคน แฮร์รี่ก็เลยเอาตัวรอดโดยการส่องกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้พวกมันน่ะอยู่ส่วนไหนของบ้าน เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ตำรวจน่ะก็ยังมาไม่ถึงบ้านสักที ชายสองคนนั้นก็ยังตามมาไม่ห่าง แฮร์รี่เนี่ยก็เลยตัดสินใจหนีออกมาจากทางหลังคาบ้าน แต่พวกมันน่ะก็ตามทันอยู่ดี แฮร์รี่น่ะรู้ตัวดีว่าเขาหนีไม่ทัน ก็เลยปล่อยตัวให้ตกไปที่สระน้ำของบ้าน และก็รีบวิ่งหนีขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอด โดยที่ไม่ทันได้มองเลยว่ากุญแจน่ะตกไปที่สระน้ำแล้ว หลังจากนั้นเขาก็วิ่งสุดตีนไปหาเพื่อนบ้านอย่างเดลี่ แฮร์รี่น่ะลุกลี้ลุกลนและก็ขอเข้าไปที่บ้านของเธอ แต่ตอนแรกเธอเนี่ยก็จะไม่ยอม เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว แต่ว่าเขาน่ะก็บอกว่ากำลังถูกตามฆ่าอยู่ เดลี่เนี่ยก็เลยเปิดประตูให้เขาเข้ามา พอเข้ามาได้เนี่ยเขาก็ถามกับเดลี่ว่าประตูหน้าต่างทุกบานน่ะล็อกหมดหรือยัง ก่อนที่เธอจะให้ผ้าเช็ดตัวกับเขา และก็ถามเขาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกเรื่องราวทุกอย่างให้ฟัง และก็บอกกับเธอว่าเขาจะโทรหาตำรวจ แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าใจะเย็นลงก่อน ให้เช็ดตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเธอจะไปชงกาแฟมาให้ และจะพาเขาน่ะไปหาตำรวจเอง ทางฝั่งของเดลี่เนี่ยก็เข้าไปชงกาแฟที่ครัว เธอเปิดวิทยุและก็ได้ยินข่าวพอดีว่าแฮร์รี่น่ะเป็นผู้ก่อการร้าย เธอก็เลยเริ่มมีอาการแปลกๆ เหมือนกับไม่ไว้ใจแฮร์รี่ และก็พยายามจะถ่วงเวลาให้เขาน่ะอยู่ที่บ้านของเธอ เพื่อที่จะให้ชายสองคนนั้นตามมาหา เดลี่เนี่ยแกล้งเปิดไฟกระพริบที่บ้าน หวังว่าจะให้ชายสองคนน่ะเห็น และหนึ่งในนั้นน่ะมันก็ตามมาที่บ้านของเธอจริงๆ มันพุ่งเข้ามาหาเขา และก็พยายามจะฆ่าให้ได้ ทั้งสองคนเนี่ยก็สู้กันในบ้านของเดลี่ และก็มีจังหวะหนึ่งที่มันน่ะพลาดท่าทำให้เขาน่ะได้เปรียบ หลังจากที่แฮร์รี่น่ะลุกขึ้นมาได้ เขาก็ป้องกันตัวเอง และก็พลั้งมือคว้าค้อนน่ะทุบหัวของชายคนนั้น จนหัวของมันน่ะเละและก็ตายคาที่ แฮร์รี่เนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีมาจากบ้านของเดลี่ แล้วก็กลับมาที่บ้านของตัวเองกะว่าจะขับรถไปข้างนอก แต่ว่ากุญแจของรถน่ะก็ตกสระน้ำไปแล้ว ก็เลยคว้ากุญแจรถอีกคันหนึ่งในบ้าน แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าชายอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกัน เมื่อเห็นเพื่อนนั้นถูกฆ่าตาย มันก็วิ่งมาใส่แฮร์รี่ และก็ฟาดเขาด้วยไม้เบสบอล ทั้งหัวทั้งหน้าของแฮร์รี่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และมันก็ถ่ายคลิปให้แฮร์รี่เนี่ยพูดขอโทษ ทั้งที่แฮร์รี่เนี่ยไม่ใช่คนทำ และชายคนนั้นก็ยังไม่ฆ่าเขาทันที เขาก็เลยลุกขึ้นและก็หนีต่อไปได้ พร้อมกับมาหลบที่บ้านต้นไม้ใกล้กับบริเวณนั้น แต่ก็ดันมีไม้ผุพังจนพลั้งตกลงมาจากต้นไม้ซะก่อน แฮร์รี่เนี่ยก็เห็นชายคนนั้นบาดเจ็บและจะตายในอีกไม่ช้า และก็คิดว่าตัวเขาน่ะรอดแล้ว ก็เลยรีบเดินกลับไปที่รถ และก็ตั้งใจจะขับรถไปหาตำรวจ ระหว่างนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เปิดมือถือพอดี และเขาก็ได้รับข้อความขอโทษจากโคลอี้ว่าตอนนี้ความจริงเนี่ยได้เปิดเผยแล้ว ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย ไม่มีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น แฮร์รี่เนี่ยก็เลยร้องไห้ไปขับรถไป เพราะกว่าความจริงเนี่ยจะเปิดเผย เขาก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ถึงขนาดที่ว่าแฮร์รี่น่ะรู้สึกหลอน และก็หวาดกลัวตลอดเวลา เช้าวันต่อมาตำรวจก็แถลงการว่า ตอนนี้สามารถจับผู้ก่อการร้ายได้แล้ว มันก็คือพอลล็อกชายวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งก็ไม่ได้ระบุถึงเหตุจูงใจ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น พอสามารถจับกุมคนร้ายได้ ก็ได้มีการเผยแพร่ข่าวออกไป พวกกลุ่มคนที่เคยโจมตีแฮร์รี่ในโซเชียล ก็เลยค่อยๆลบโพสต์ของตัวเองออกไปทีละคน ถึงจะรู้สึกผิดแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็มีนักข่าวสาวคนหนึ่งออกมาสัมภาษณ์แฮร์รี่ หลังจากผ่านเหตุการณ์แพะรับบาปในโซเชียลมาได้ เธอถามความรู้สึกของเขา แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่มีแม้แต่คำตอบอะไรออกมา มีเพียงแค่แววตาที่หวาดกลัวหดหู่ของหนุ่มวัย ยี่สิบ ต้นๆ ที่กลับบ้านมาหาพ่อแม่และก็สัตว์เลี้ยงที่เพิ่งถูกฆ่าไป เป็นความรู้สึกที่แย่มาก และมันก็ไม่มีใครสามารถรับผิดชอบได้ ส่วนตัวเขาน่ะก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีใครเหลียวมองเลย ถือเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งของนักสืบโซเชียลที่ปะติดปะต่อเรื่องราวด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้หาความจริงมาก่อนเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวเลยเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นหนังที่ให้ข้อคิดดีมากๆเลย เกี่ยวกับนักสืบโซเชียลมีเดียทั้งหลายที่ชอบกุเรื่องราวขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ได้มีการสืบหาอะไรมาก่อนเลย อย่างเช่นข่าวดราม่าล่าสุดนะครับของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีคน sub น่ะหลายล้านมากเลย อันนี้น่าจะรู้จักกันนะฮะภายใต้หน้ากากสีขาว แกโดนโจมตีนะครับด้วยฝีมือของคนในโลกโซเชียลนี่แหละเพียงแค่คนเดียว ดูสิแค่คนคนเดียวเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนคนหนึ่งมากแค่ไหน ทั้งที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมาก่อนเลย เนี่ยเป็นตัวอย่างชั้นดีเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในหนังหรือว่าชีวิตจริง คนเราเนี่ยควรมีสติในการเล่นโซเชียลหรือเวลาจะพิมพ์อะไรลงไป จะใส่ร้ายใคร ก็ต้องมีหลักฐานให้มันแน่ชัดก่อน ไม่ใช่สักแต่อยากจะโพสต์เอามันอย่างเดียว สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดสี่ คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง